โรงเรียนวัดท่าสะอ้านบูรณสินอนุสรณ์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 2 หมู่ที่ 5 ตำบลท่าสะอ้าน อำเภอบางปะกง จังหวัดฉะเชิงเทรา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทรา เขต 1 บริหารงานโดยนางโนลีประจำค่าย ผู้อำนวยการโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนวัดท่าสะอ้านบูรณสินอนุสรณ์ มีบุคลากรทั้งหมด 22 คน ได้แก่ผู้บริหารจำนวน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 15 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 6 คน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 331 คน ผลการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว ของโรงเรียนวัดท่าสะอ้านบูรณสินอนุสรณ์แบ่งออกเป็น 4 ด้าน ตามเกณฑ์การประเมินดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน 1. โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศ สภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม โรงเรียนสะอาดบรรยากาศร่มรื่น สวยงาม มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีการกำหนดเวลาเปิดปิดประตูโรงเรียน มีการจัดครูเวรรับและส่งนักเรียนที่บริเวณด้านหน้าประตูโรงเรียน มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมปลูกฝังด้านคุณธรรม มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรม มีห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ มีบอร์ดให้ความรู้ต่างๆ และอยู่ใกล้วัดท่าสะอ้าน สามารถนำนักเรียนไปเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา 2. มีแผนพัฒนาคุณธรรม โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีการประชุมร่วมกันวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ให้ทุกฝ่ายงานจัดทำโครงการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรมเข้าสู่โครงการต่างๆ 3. คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนหรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนมีการดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมในการแก้ปัญหา กำหนดกิจกรรมแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ โดยผู้บริหารครู บุคลากรและนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน 4. มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง โรงเรียนมีการจัดป้ายนิเทศด้านคุณธรรม มีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น เว็บไซต์ วารสาร มีการเผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ Facebook YouTube 5. สร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน หน่วยงานภายนอก และองค์กรทางศาสนา 6. การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ โดยโรงเรียนผ่านการประเมินคุณธรรมสพฐ ระดับ 2 ดาว และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ออนไลน์ โรงเรียนวัดท่าสะอ้านได้รับรางวัลในระดับ 2A 7. ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอก โรงเรียนได้รับรางวัลด้านคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ผู้บริหาร 1. มีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม ผู้บริหารมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้บริหารมีการขับเคลื่อนนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการ 2. มีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ มีโครงสร้างการบริหารงานด้านคุณธรรม มีรูปแบบนวัตกรรมโนรีโมเดล PLC 3. บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใส เป็นธรรมตรวจสอบได้ มีคู่มือ แนวปฏิบัติและเอกสารโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มีความพึงพอใจด้านความโปร่งใส เป็นธรรม จากผลการปฏิบัติงานและมีการเผยแพร่สู่สาธารณชน เช่น วารสาร เว็บไซต์ YouTube Facebook 4. ประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน และได้รับการยอมรับหรือยกย่อง เชิดชูเกียรติ ด้านที่ 3 ครู 1. ความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม การออกแบบการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม มีการจัดการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม โดยครูมีส่วนร่วมในการจัดทำโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียน 100% ครูมีการสร้างและจัดหาสื่อการเรียนการสอนปลูกฝังคุณธรรม 2. การจัดการเรียนรู้ปลูกฝังและประเมินคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โดยผ่านโครงงานคุณธรรมและกิจกรรมอื่น 3. ความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม ครูมีความรู้ ความเข้าใจ คุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐ มีรูปแบบเทคนิค วิธีการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้แก่นักเรียน มีคู่มือสื่อในการถ่ายทอดความรู้ที่หลากหลาย ครูมีการถ่ายทอดความรู้ในโครงการค่ายคุณธรรม คนดีศรีท่าสะอ้านให้แก่นักเรียน 4. การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม ครูมีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่น หน่วยงานภายนอก องค์กรทางศาสนา มีการเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง 5. การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ครูมีผลงานและนำผลงานจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในระดับสถานศึกษาระดับกลุ่มโรงเรียนและระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ 6. ความประพฤติ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ 7. การยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงานองค์กรภายใน ครูเป็นแบบอย่างและได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคคล หน่วยงานองค์กรภายในหรือภายนอกระดับสถานศึกษา ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และระดับประเทศ ด้านที่ 4 นักเรียน 1. ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรม นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนเข้าร่วมการจัดทำโครงงานคุณธรรมระดับชั้นเรียนทุกห้องเรียน 100% 2. โครงงานคุณธรรม นักเรียนมีโครงงานคุณธรรม ตามคุณธรรมอัตลักษณ์หรือตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานคุณธรรม มีการสรุปองค์ความรู้จากโครงงานคุณธรรม โครงงานคุณธรรมเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นได้ มีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรมสู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ เช่น เอกสารวารสาร เว็บไซต์ Facebook YouTube 3. ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ นักเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชนและได้รับรางวัลระดับต่างๆ ดังนี้ 4. เป็นผู้นำทางด้านคุณธรรม นักเรียนเป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม มีความรับผิดชอบและกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในการจัดกิจกรรม เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ 5. การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม นักเรียนจัดตั้งกลุ่มชุมนุม ชมรมตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน มีการปฏิบัติขยายผลแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมระหว่างโรงเรียนและชุมชน 6. พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น นักเรียนในโรงเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์เพิ่มขึ้น และนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้